เฮ้ย ขายนักสืบเนี่ย ไม่ชอบการ ชนไปเต็มๆหล่นกิ้งเป็นไข่แตกเลย เกมมันจะแหลกขนาดนี้ทำไมเนี่ย ฮ่าขายนักสืบไม่เข้าใจเลย อยู่นิ่งๆหรือเปล่า เออจริง อยู่นิ่งๆเกมกลับมาเหมือนเดิมเลย แต่ก็แหลกนิดนึง เอ้ยไม่น่าใช่แล้ว จับคนเยอะไปเปล่า เอ้า อะไร ไม่เข้าใจ ไข่นักสืบไม่เข้าใจ จับคนอยู่ดีๆ เมื่อกี้เหมือนเห็นเวลามันเหลือหรือเปล่า ไม่รู้นะ เออ เออเนี่ย แบบนี้เนี่ย มันฟาร์มได้ดีกว่าอีกเนี่ย ดูดูดูเนี่ย เห็นไหม เป็นขวดน้ำตัวยิ่งใหญ่ ยิ่งหายาก แล้วมีแค่ผมคนเดียวในเซิร์ฟที่เป็นขวดน้ำ คนอื่นแทบไม่ฟาร์มเลยเหรอ ฮะ ปาร์ตี้ปาต้งผลไม้เนี่ย แกไม่คิดจะฟาร์มเลยเหรอ พี่แกเขาขี้เกียจฟาร์ม แต่ผมก็ฝืนฟาร์มไปเถอะ เก็บให้มันได้ครบๆ เนี่ยเวลาขึ้นมันยากเหลือเกิน เนี่ยขนาดซูชิยังขึ้นไม่ได้ผมก็ ตรงนี้มันขึ้นไม่ได้ง่ายเลยนะ เอาเนี่ยผมก็ขึ้นได้แหละ ขวามันขามันกว้างไง ถ้าเป็นไก่นักเก็ตเนี่ยยิ่งดีเลย ขามันเล็กๆ ผักกาดเนี่ยดีมากเลย ขามันเล็กมาก อันนี้มันขวาขากว้างไง อ่ะ ซูชิได้หนึ่งคน ปาร์ตี้ผลไม้ หนึ่งคนกำลัง เดินตัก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 ตามมาอยู่ ไม่มีใครใช้ตัวปาร์ตี้ผลไม้เลยเหรอ อ๋อลืมไปว่ามันมาไม่ได้แบบตัวที่เก็บฟรีๆเนี่ย ไอติมไม่ได้ เขารู้ใจเรา มันจะขี้โกง เอิมตรงนั้นก็ ก็ตบตีกันอยู่นะ <laughs> ตบตีกัน เขาก็ตบตีกันอยู่นั่นแหละ เนี่ยใช่ไหม ไม่เห็นหน้าเลย ไหนล่ะ อ๋อ เนี่ย ดำปิ๊บปีเลย ทำไมไม่เอาเทาๆ แล้วมายืนแอบกันตรงนี้ไข่นักสืบเก็บรัวๆเนี่ย แสดงว่าขี้เกียจแอบมากใช่ไหม เออ ใครอยู่ด้านบนเนี่ย อ๋อ เห็นแล้ว เนี่ย ทำไมแบบชอบใช้ที่เบสิกเบสิกที่ไข่นักสืบชอบรู้อะ เอ้า หล่นมาแล้ว ไม่รีบรีบแอบ เอ้า ฝั่งปาร์ตี้ผลไม้ก็หล่นไปละ หล่นไปทำไม มาจองที่ เพื่อ เดี๋ยวเดี๋ยวนายโดนแน่นอนเนี่ย เฮ้ยขวดน้ำ ถ้าขวดน้ำมีช็อกโกแลต หักครึ่งแล้วก็ไปละลายเนี่ย น่าจะได้กินดังโงช็อกโกแลตแบบอร่อย ว้าว วิไข่นะ สืบกำลังจับไข่ นั่นมันแผวพันแก เผาพันฉัน ฉันก็ไม่สนหรอก อ่ะ เพราะว่าฉันไข่นักสืบ ฉันจะจับทุกคนที่ขวางหน้าฉัน
กินข้าวให้เสร็จไป
อือ
ข้าวเหนียวก็สุกแล้วเนี่ย
อ้าว ไข่นักสืบ มีสองคนน่ะ ทำไมเป็นที่ basic basic จัง เป็นที่ที่แบบ อ่อนๆมาก
น้ำจิ้มยังเหลือไหม
ก็มันจริงไหมล่ะ ที่มันอ่อนอ่ะ มันแบบมันซ่อนที่ไหนไม่ได้ ไม่รู้จะมีใครทำฝนตกหรือเปล่า ไม่น่ามีอ่ะ เนี่ยซ่อนตัวกันอยู่เลย เออ คนนี้กำลังมุดรู โอ้ เหมือนอยากโดนจับ <laughs> เนี่ยโดนจับแบบฟรีๆค่ะนักสืบก็ได้คะแนนเหรอเนี่ย เออ มัน เห็นไหมนะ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 เอ๊ะเอ๊ะจับจ้องมาได้แล้ว ไม่กระโดดดีกว่า แต่จะเดินไปหา ปึ๊บ กระโดดก็ได้ <laughs> เนี่ยเห็นไหมมันได้สิบแปดคะแนนมันยังฟาร์มดีกว่าอีก
มา
นี่ก็เป็นใครนะสื่อ ที่จับโอ้
แก่แล้วหนูก็โทรให้พี่เอากุญแจมาให้อ๋อพี่จำได้แล้ว
พิมพ์มาทำไมเยอะแยะ เป็นเพื่อนอะนะ
เดี๋ยวนี้อัปเดตให้
เพื่อนชอบมากวนเรื่องของเราเนี่ย อืม เออ
อันนี้คือนักเรียน
เปิดเสียงดังหน่อย
ใช่แต่นักศึกษา เข้ามหนึ่งเออเข้าปีหนึ่ง
อืม
อืม
นักเรียนไปแล้ว
ผักกาดขาว อืม อืม
เขาจองกันกี่คนนะ
เอ๊ะ
Booking นี่ ต้นหนมตั้งแปดร้อยห้าบาทหรือแปดร้อยแปดสิบ
อื ม
แล้วมันเป็นราคาที่ตั้งไว้อะ พันกว่า
เดินพร้อมกันเชียว
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ
เนี่ยขาเล็กๆแบบเนี้ย
เลโอเอาพัดลมพัดลมอยู่ รีโมทพัดลม